ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอ่ะ มีอยู่วันหนึ่งนั่นแหละที่ผมผมงงผมเลยโทรมาหาอาจารย์ว่า เอ๊ะกีตาร์ ไปวันนั้นไปกินเหล้ากับเพื่อน กินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็ค้างบ้านเพื่อน ผมเอากีตาร์ไปด้วยแล้วก็ไปเล่นแหละแต่ตอนกินเหล้า มัน มันก็ใจมันมันไม่อย่างนี้มันมันไม่ร้อนมันมัน มันสงบมากเลยอาจารย์ มันมันเย็นอย่างที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังอ่ะ อืม
กีตาร์หล่นแล้วใจมันเย็น
โอ้มัน มันไม่มันเป็นไม่เป็นอะไรเลยอ่ะมันมันมันไม่เสียดายไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันมันดูเฉยๆแล้วทีนี้ เราเราเกาหัวเอ๊ะกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไรกูเป็นอะไร เฮ้ยกีตาร์นี่ตัวละเกือบหมื่นเลยนะ ของกีตาร์ตัวนี้ผมรักมากเลย เมื่อก่อน ตอนแบบขาผมเดินไม่ได้ใช่ไหมก็มีมีมันแหละเพื่อน
อืม ก็คือที่เห็นสภาวะธรรมก็คือเห็นกีตาร์หล่นแล้วใจใจเราไม่เป็นทุกข์กับกีตาร์ใช่ไหม
มันมัน มันไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยแล้วมันก็ หล่นมันก็เห็นพัง อ่ะเราก็เอ้าเอ้าทำไมกูไม่เสียดายทำไม มัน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 ไม่มีคำถามเลยตอนนั้นเนี่ยมัน ผมพูดไม่ พูดพูดให้ฟังยากเลย
คือมันอธิบายไม่ถูกใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่
แต่มันรู้สึกได้
เออ
มันรู้สึกได้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีอาการเป็นทุกข์กับ
ใช่
ของของเรา
ไม่มีไม่มีมันไม่มีคำพูดอะไรเลยนะ
นั่นแหละเรียกว่าความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติก็คือความรู้สึกที่มันไม่ทุกข์ร้อนกับอะไร
อืม
ก็คืออย่างที่อาจารย์สอนพวกเราวันนี้นั่นแหละเป็นสภาวะของความว่างเปล่า ความว่างเปล่า มันมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนมันไม่เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องอะไรเลย
มันทำไมมีมีอีกคนหนึ่งอะที่ดู
นั่นแหละเขาเรียกผู้รู้
อืม
ผู้รู้เนี่ยมาทำหน้าที่ทั้งรู้ทั้งดูทั้งเห็น
อืม
มันจะเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดดูตัวเอง
อ่ามันเป็นกล้องวงจรปิดใช่ มันก็จะดูตัวเองอยู่ตลอด
อืม ฟังให้ชัดนะรู้เรื่องกันไหม
รู้ครับ
รู้
อืม
ตกลงไอ้ชัดมันบ้าหรือพวกเราบ้า
ไม่บ้าครับมันเห็นความคิดไม่บ้า
บ้าผมว่าผมบ้าเหมือนกันนะผมทักมาหาอาจารย์ว่าเนี่ยผมเป็นบ้าหรือเปล่าอาจารย์
ทักมาหาอาจารย์บอกว่าไม่รู้เป็นบ้าหรือเปล่า กีตาร์หล่นก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่แต่ผมมีคำถามนึงว่าแบบว่า มันไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดีเหรออาจารย์
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์จะกระตุ้นให้รู้สึก เอาไหม
ได้
อย่าเผลอนะถีบตกคลองนั่นแหละ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะหลอกไอ้ชัดไปริมริมคลอง กิ้งเป็นลูกขนุนตกลงไปนู่น
ครับ แล้วก็ มันจริงๆมันมันก็ไม่ได้อยากโม้ให้ใครฟังนะมันมัน มันมีลึกๆแหละลึกๆก็มีอยู่ อืม
เห็นความรู้สึกตื่นเต้นของตัวเองไหม
ใช่ใช่อยู่
ยอมรับไหมว่ามันมี
นี่ครับ
อืม
เห็นนะ
นั่นแหละเราต้องดูอย่างนี้แหละ ถึงแม้เราจะพูดอยู่ก็ให้เรามองว่ามันมีคนพูดแล้วมีคนอยากพูด สังเกตสภาวะอื่นๆไปเรื่อยๆ ว่ามันมีอะไรแปลกขึ้นมาบ้าง
นะ
ถ้าใครภาวนาได้เท่ากับชัดเนี่ยก็เริ่มสนุกละ เริ่มสนุกกับสภาวะที่มันจะมาเรื่อยๆ ก็มาส่งสองเรื่องนี้ เรื่องกีตาร์กับเรื่อง ดูบอลแล้วไม่สนุก
ใช่ครับไม่หนุกเลย มัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไร
เป็นกี่ครั้งแล้วเนี่ย เพิ่งเป็นสองครั้ง
มันเป็นตั้งแต่ แมตช์ไทยเตะกับ เอ่อศรีลังกานู่นนะครับ
เราดูกี่ครั้งแล้ว
เอ่อ ไม่ค่อยดูแล้วมันพอดูแล้วไม่หนุกก็ <laughs> ไม่อยากดู
ดูแล้วไม่สนุกไม่อยากดู
อืม
ทุกวันเนี่ยอาจารย์ไม่ดูเลยเลยอะ ทำไม่มีอะไรทำให้อาจารย์สนุกได้เลยอะ มันเฉยๆ ไม่ดีใจแล้วก็ไม่ได้เสียใจไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เกิดจากอะไรครับอาจารย์
เกิดจากจิตใจที่มันเป็นปกติ ถ้าดีใจจิตใจเราก็ไม่ปกติดิ ถ้ายังดีใจได้อยู่มันก็เสียใจได้ ถ้ายังรักได้อยู่มันก็ยังโกรธได้อยู่ยังเกลียดได้อยู่ อันนี้รักก็รักไม่ได้ รักใครก็รักไม่ได้ โกรธก็ไม่ได้ เกลียดก็ไม่ได้ ใจมันไม่ ใจมันไม่เข้าร่วม อย่างด่าลูกศิษย์เนี่ยก็ด่าไปงั้นแหละ แต่ว่าใจมันไม่เคยด่าด้วย
ผมว่าผมก็เป็นนะ
ด่าแต่ปากแต่ใจมันไม่ด่า
ผมบอกให้รักใครก็ก็บอกไม่ได้นะอาจารย์ ก็เหมือนกันนะ
มึงแน่ใจ
แอบเปล่า
ไม่รู้ดิ
นี่แอบเปล่า
มึงแน่ใจดูตัวเองดีๆก่อน
อ่าครับ
อืม มันเพิ่งเริ่มจะออกอาการเฉยๆมันเพิ่งเริ่มจะเข้าทาง
อืม
เพิ่งได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันดีใจมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
แล้ว มันถูกหรือเปล่าครับอาจารย์ ไอ้ ตกลง ดีใจดีกว่าหรือว่าไม่ดีใจดีกว่า
เรายังต้องการอยู่ เรายังต้องการอะไรสักอย่างอยู่ เราลองอยู่บนพื้นฐานความไม่ต้องการสิ
อืม อืมได้ได้
เพราะว่าธรรมชาติ ธรรมชาติเดิมแท้จิตเดิมแท้ของเราอ่ะ มันไม่ได้ต้องการอะไรเลย มันไม่ต้องการความสุขมันไม่ต้องการความทุกข์ มันไม่ต้องการคนมารักมันไม่ต้องการคนมาเกลียด มันไม่ต้องการอะไรมันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองเพราะตัวของมันมันมันว่างเปล่าอยู่แล้ว ถ้ายังต้องการอยู่ก็คือยังต้องการสิ่งมาเติมเต็มอยู่ เพราะเราขาดเราจึงต้องการ คุยกับชัดเนี่ย ไม่ค่อยมีใครเข้าใจอ่ะ มีชัดมันฟังเข้าใจอยู่คนเดียว แต่คนอื่นไม่เข้าใจ
เข้าใจว่าเขา เขารู้รู้ละเอียด รู้รู้ความรู้สึกความคิดละเอียด
มันรู้ละเอียดแล้วเวลาอาจารย์พูดไปมันเข้าใจแต่ว่าคนอื่นไม่เข้าใจ เวลาอาจารย์พูด ธรรมะลึกๆไอ้ชัดมันเข้าใจแต่คนอื่นไม่เข้าใจ เพราะอาจารย์สังเกตดูไม่มีใครเข้าใจเลย พยายามปรุงแต่งกันไปต่างๆนานา แต่มันไม่มีใครลึกเข้าไปในใจไม่มีใครเข้าใจจริงๆเลย ไม่มีใครเข้าไปในใจได้จริงๆอ่ะมันไม่คำพูดของอาจารย์มันเข้าไปในใจใครไม่ได้อ่ะ แต่ว่าไอ้ชัดมันเข้าได้อ่ะ แปลกไหมอ่ะ เพราะว่าเข้าใจธรรมะต่างกัน ก็คือละเอียดไม่เท่ากันความละเอียดไม่เท่ากัน คนไหนที่ละเอียดในทางธรรมมากกว่ามันก็ฟังอาจารย์รู้เรื่อง คนไหนไม่ละเอียดก็ฟังรู้เหมือนกัน แต่ไม่เข้าใจ เหมือนรู้แต่ไม่เข้าใจ ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
มันไม่เข้าใจมันไม่เข้าไปในใจอ่ะ ไอ้ชัดเนี่ยเหมือนมันติ๊งต้องไหมเหมือนมันคนเหมือนคนบ้าไหม แต่มันฟังอาจารย์พูดเข้าใจ
จริงผมไม่ไม่รู้เรื่องอะไรตั้งแต่แรก
ก็
อาจารย์สอนผม
ก็มาปฏิบัติแบบนี้แหละโดนอาจารย์ด่าบ้างอะไรบ้างเนี่ย
มาวันแรกผมเอาเสื้ออะไรมาใส่กันอาจารย์ คือผมไม่รู้เลยว่าต้องใส่สีขาว ปฏิบัติธรรม
มาที่แรกมาปฏิบัติธรรมใส่เสื้ออะไรนะ
เสื้อดำเสื้อแดงเสื้อ
แม้แต่เสื้อปฏิบัติธรรมมันยังไม่รู้เลยว่าเขาปฏิบัติธรรมเขาแต่งตัวยังไง อ่าเสื้อสีที่เขาใส่ปฏิบัติธรรมกันเป็นยังไงมันยังไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่รู้มันหลุดมาจากดาวอังคารหรือมาจากดาวพฤหัสก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับ
โดนด่าแล้วดีขึ้น ข้างบนก็เป็นข้าวต้มมัดข้างล่างก็เป็นโปลิโอ ทีนี้แต่งตัวอย่างนี้ดูดีขึ้นไหม ดูดีขึ้นเนาะแต่ก่อนมันทุเรศมาก ตัวก็เหม็น หัวก็หยิก แล้วก็แต่งตัวทุเรศอ่ะ เดินมานี่เหมือนสภาพ สะพายกระเป๋าแล้วเหงื่อสกมาใส่เสื้อลายแต่งตัวเหมือนเหมือนคนไม่มีธรรมะอ่ะเหมือนคนไม่รู้จักธรรมะอ่ะ
ก็ไม่มีจริงๆครับไม่มีธรรมะจริงๆตอนแรกอะ เดี๋ยวแค่แบบอยากมาลองดูลองดูเฉยๆผมพูดจริงๆนะตอนนั้นมาลองมาลองดูที่นี่เฉย
ลองดูเฉยๆ
มาวันแรกอ่ะเขาให้ให้รูดใช่ไหมมือผมมันชาแล้ว วันแรก
อืม
ตอนเย็นเนี่ยรูดตอนเย็นมือชาวันที่สองก็ แขนแขนหายใช่ไหมอาจารย์ตอนแรกแขนผมหาย
อืม
แล้วก็ก็ตกใจนิดนึง พอพอปุ่นก็จับ ก็ยังอยู่ดีวะ แต่ไม่พอช่วงบ่าย วันที่สองอ่ะผมผมผมไปนั่งอยู่ศาลาแขนมัน มันเป็นเนื้อเดียวกับพื้นไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ผมไม่ไหวละกูไม่ไหวแล้ว <laughs> เออก็ไปไป ไปกราบอาจารย์ผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามันจะมีห้องสอบอารมณ์มีอะไรธรรมเนียมมันคืออะไรไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้เลยสักอย่างเลยมันมาแบบไม่รู้จริงๆเลยนะ มันเหมือนไปจับเอาคนข้างทางมา
แล้วใครบอกอาจารย์
อืม
ใครบอกให้มา
ไม่ก็พ่อพ่อบอกว่าถ้าอยากจะบวชเนี่ยให้มาคุยกับอาจารย์คนนี้ดูก่อน
อืม
อืมผมก็เลยมาวันวันเกิดอาจารย์ปีที่แล้ว
อืม
มาก็มาเจออาจารย์ อาจารย์เป็นใครวะ เออทำไม ก็มันงงอยู่ทำไมพระกราบด้วยวะ มันคืออะไรอ่ะมีคนบรรลุธรรมได้จริงเหรอในสมัยปัจจุบันผมยังไม่รู้เลยว่าคนบรรลุธรรมได้
ไม่รู้เรื่องอะมาแบบเขาเรียกว่าคนมาแบบไม่มีไม่มีอะไรมาเลยอะ
อืม
แล้วเวลาอาจารย์สอนมันไม่มีข้อเถียงไง มันไม่มีอะไรมาโต้เถียงไง
ไม่มีไม่ไม่รู้อะไรจะเถียง
มันเลยง่าย
ใช่ใช่
ถ้าอาจารย์สอนนะถ้ามันมีเรื่องโต้เถียงไอ้พวกที่เรียนมาเยอะจำมาเยอะไปศึกษามาหลายที่มันจะมีการวิเคราะห์
อืม
วิเคราะห์แล้วเปรียบเทียบว่าเอ๊ะ อาจารย์คนนี้สอนแบบนี้อาจารย์คนนี้สอนแบบนี้ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่มันก็เกิดข้อเปรียบเทียบใช่ไหมแต่อย่างไอ้ชัดเนี่ยอาจารย์บอกอะไรมันก็ทำเลย
ใช่
พออาจารย์พูดอะไรมันก็เข้าใจได้เลย เรียกว่ามาด้วยคนที่ไม่มีทิฏฐิเลยอ่ะ มันจะง่ายมันจะเรียนรู้ได้เร็วกว่า
พอ ทีนี้วันที่สามผมเห็น อากาศที่เราหายใจเข้าไป เห็นอากาศ มันก็ไปยืนอยู่
เห็นมวลอากาศ
อ่าใช่
ก็ฝึกเพ่งมาตั้งกี่ปีล่ะกี่ปีนะ
ไม่รู้ว่าเพ่งยังไงอาจารย์ ไม่รู้เรื่องเลยว่าฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ฝึกเพ่งเป็นครูสอนอะไรนะ
สอนหมากหมากกระดานหมากล้อม
หมักล้อมเขาเรียกหมักล้อมใช่ไหมอาจารย์ไม่รู้จักหรอกว่ามันคืออะไรอาจารย์ไม่รู้จัก
อ่าหมากล้อม
อาจารย์ไม่รู้จักเลย
ใช่
เพิ่งจะมารู้จักนี่แหละรู้จักชัดนี่แหละว่ามันมีการสอนหมากรุกหมากล้อมอะไรกันเนี่ยอยู่มาจนห้าสิบเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะจริงๆไม่ได้สนใจเลย
เขาบอกว่าเล่นแล้วได้สมาธิ
อ่าต้องใช้สมาธิ
เนี่ยมันถึงมีสมาธิมาตั้งเท่าไหร่ยี่สิบกว่าปี
ใช่
เห็นไหมล่ะนี่แหละ เราไม่ต้องใช้คำว่าปฏิบัติมันก็คือการปฏิบัตินะการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้จิตเรามันนิ่งอ่ะ
ใช่
มันก็คือการทำสมาธินั่นแหละ
อืม
สมาธิมันก็ทำให้จิตใจสงบคำว่าจิตใจสงบมันก็คือสมาธิ
เออ
มันแค่สงบอย่างเดียวสมาธิอ่ะ แต่มันไม่ได้เดินปัญญา การที่เราจะมีปัญญาเราต้องฟังธรรมไปด้วย ชัดมันมีพื้นฐานของความสงบมาเยอะแล้วไงตั้งยี่สิบกว่าปีน่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอมาฝึกรู้สึกตัวเนี่ยมันก็เลยไปได้เร็ว เวลาอาจารย์พูดอะไรมันเลยเข้าใจง่ายแล้วมันก็ไม่มีข้อโต้เถียงด้วย อาจารย์พูดอะไรมันเข้าใจง่ายง่าย อาจารย์ก็เลยรู้ว่ามันเป็นคนที่สมองดี ปัญญาดี
ใช่ครับ
เพราะปกติคนที่มาฝึกเนี่ยมันไม่มีหรอกมีอยู่คนเดียวนี่แหละ มันจะต้องวิ่งมาถามอาจารย์ทุกๆสองชั่วโมงอะ ไม่มีใครเลยมีมันคนเดียว
นะ
ถามจนอาจารย์ตอนแรกอาจารย์ก็ตอบให้ตอบให้นานๆชักกูไม่มีเวลาทำธุระส่วนตัวเลยอ่ะมึงถามกูตลอดเลยอ่ะ ก็เลยว่าให้บอกว่าเว้นบ้างก็ได้ สักสองวันสามวันค่อยมาถาม
อืม แล้วตอนช่วงแรกผมเข้าใจว่าทุกคนทุกคนเนี่ยอ๋อก็น่าจะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือน
เออน่าจะเป็นเป็นเหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนที่ถามบ่อย ก็
ไม่เหมือนคนอื่นเขาฝึกเขาก็ธรรมดาเขาก็ฝึกเขาก็เรียนรู้สติไปเรื่อยๆแต่ไอ้นี่วิ่งมาถามตลอดจน
อืม ก็มันเห็นนะอาจารย์
มันเห็นสภาวะได้เร็วไง
เออ
เพราะว่ามันมีความสงบมาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะความสงบสะสมมาตั้งยี่สิบปีใช่ไหมล่ะ เรียกอยู่นั่นแหละแล้วพออาจารย์ออกมาอาจารย์ก็ด่ามันพออาจารย์ด่ามันอาจารย์บอกว่าทีหลังจะมาพบอาจารย์น่ะเอาถ้าเกิดว่าอาจารย์เป็นหลวงพ่อปราโมทย์หรืออาจารย์เป็นหลวงปู่มั่นน่ะจะกล้ามาเรียกแบบนี้ไหมถ้าเป็นหลวงปู่มั่นถ้าเป็นหลวงพ่อปราโมทย์มันบอกผมก็เรียกแบบนี้แหละ
เรียกอยู่ดีอาจารย์ตอน
ก็เลยบอกตายแล้วการจะเข้าหาครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่าเราจะไป อยากจะเดินไปหาเราไม่ได้ไปซื้อร้านของชำนะ ที่เขาจะต้องรอต้อนรับเราอยู่ตลอดเวลานะ
อันนี้อาจารย์เขาสอนผมแล้ว
อ่าแล้วพออาจารย์บอกว่า เอ่อถ้าจะพบอาจารย์เนี่ยให้มานั่งรอจนกว่าอาจารย์ทำธุระเสร็จอาจารย์จะออกมาข้างนอกห้อง แล้วค่อยแล้วค่อยคุยกับอาจารย์แล้วมีอะไรค่อยถามปรากฏว่าวันนั้นสามทุ่ม อาจารย์เปิดออกมาคืออาจารย์จะอาบน้ำแล้วแต่รู้สึกว่ามันเหมือนอย่าเพิ่งอาบอ่ะ มันมียานบอกว่าอย่าเพิ่งอาบเพราะว่าถ้าอาบเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ใส่ชุดชั้นในใช่ไหม ใส่ชุดนอนอะชุดนอนของอาจารย์ก็คือชุดธรรมดานี่แหละ อาจารย์ก็เลยเปิดประตูออกมามันมีอะไรวะทำไมเราถึงถึงยังไม่ให้เราอาบน้ำเปิดประตูออกมาไอ้นี่นั่งรอหน้าประตูเลย สามทุ่มอาจารย์บอกมันไม่ใช่นะสามทุ่มมันเป็นเวลาพักผ่อนของครูบาอาจารย์นะเอาก็อาจารย์บอกว่าถ้าจะถามให้มานั่งรอ
บอกให้รอ
โอ้โห
รอมันนานอยู่เหมือนกัน มันจะถอยหลังไหมท่าน เดี๋ยวนะอีกนะ มันจะเดินหน้าหรือถอยหลังถอยหลังแล้วเนี่ย
มันจะเดินหน้าหรือถอยหลังไหม
ไม่ไม่มันจะถอยหลังได้ไหม กดอย่างเดียวอะ
ความคิดเป็นอุปสรรคของการเข้าถึงธรรม
อืม
ความลังเลสงสัยของเราเราเห็นตัวความลังเลสงสัยไหม
อ๋อ
เรามีความลังเลสงสัยไหม
ไม่มี
ความลังเลสงสัยนั่นแหละคืออุปสรรค ถ้าเราไม่ลังเลสงสัยมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ธรรมชาติมันจะเป็นไปของมันเอง
เข้าใจแล้ว
อุปสรรคของชัดคือความลังเลสงสัย ก็คือความคิดที่โลเล
ใช่ใช่
เอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ เป๊ะเลย เป็นอย่างนี้ตลอด ครับ
ปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันจะเป็นแล้วเราดูมันไปเรื่อยๆมันไม่เป็นไปตามแพทเทิร์นที่เราวางไว้ เราจะรู้สึกผิดหวังกับมัน เพราะเราไม่เข้าใจธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติจริงๆคือปล่อยมันเป็นแล้วดูมัน ดูมันเกิด มันจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่เราดูมันเป็น อย่าวางเป้าหมายในธรรมชาติ คือเราไม่สามารถไปวางเป้าหมายว่าธรรมชาติจะต้องเป็นอย่างที่ฉันต้องการ ธรรมชาติจะต้องเป็นตามแพทเทิร์นที่ฉันชอบ ตามแพทเทิร์นที่ฉันได้ยินได้ฟังมา อย่าไปคาดหวังว่าธรรมชาติจะเป็นเช่นนั้น แต่ให้เข้าใจว่าธรรมชาติมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมัน เราทำหน้าที่เพียงเป็นผู้รู้และผู้ดูและผู้เห็น และเข้าใจธรรมชาติที่มันเป็น มันเป็นอะไรก็เรื่องของมัน ไม่ต้องไปคาดหวังให้มัน ไม่ต้องไปวางเป้าให้มัน
ถ้าเกิด เราถอยออกมาดูแล้ว เอ่ออาจารย์บอกว่าเป็นผู้รู้แล้วมันมีผู้รู้ซ้อนผู้รู้อีกคนหนึ่งล่ะ
อืม
อ่าแล้วมันจะซ้อนไปเรื่อยๆได้นะผมก็ทำได้
การที่เราถอยออกมาแล้วมันมีผู้รู้ มีผู้รู้ไปรู้ผู้รู้
อืม
มีผู้รู้ไปดูผู้เห็น
ใช่ใช่
มีผู้เห็นไปดูผู้รู้ มีผู้รู้ไปดูผู้เห็น
ใช่ครับ
มีผู้เห็นไปรู้ผู้รู้ มีผู้รู้ไปรู้ผู้รู้
เออดูมันมัน
อ่า
วนมากเลย
แล้วถ้าเราไม่วุ่นวายกับตัวพวกเนี้ย
อ่า
เราพัฒนาจิตได้ไหม
ได้ได้
แล้วเราไปวุ่นวายกับมันทำไม
โอเคครับ ขอบคุณ
คือการที่เรามีผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นเนี่ย แล้วเราเนี่ย อย่างสมมติว่าเรามองตัวเองอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีผู้รู้ไปมองเรา แล้วเราก็เอ้า แล้วใครไปรู้ผู้รู้อีกล่ะ เนี่ยเราไปวุ่นวายกับเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เราไปวุ่นวายกับมันทำไมล่ะ
มันน่าจะมีคนที่เห็นคนผู้รู้ทีนึง
ใช่คือเราจะต้องการอ่ะ
ใช่
ไอ้นี่ ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่เห็นไอ้นี่ปุ๊บ ไอ้นี่ก็ไปเห็นไอ้นี่ปุ๊บ ไอ้นี่ก็ไปเห็นไอ้นี่ปุ๊บเนี่ยเรา
เห็นซ้อนๆเลย
ใช่ใช่ใช่
ต้องการต่อตายเพื่ออะไร
ก็ก็ไร้สาระอาจารย์
หาเรื่อง
รู้อยู่
หาเรื่อง
คือเห็น เห็นแค่นั้นรู้แค่นั้นจบ
อืม
เราต้องการสาวหาต้นตอใช่ไหมเพราะจริงๆไม่มีต้นตอ
เออ ไม่มี
แต่การที่เราพยายามที่จะไปสาวหาต้นตอนั่นแหละมันคือกิเลสของเรา
อืม
อยากรู้ไปเรื่อย
อยากรู้เอออยากรู้ไปเรื่อย
เพราะแค่มีผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นแค่นี้ก็จบแล้ว
จริงก็คือปรุงไง ปรุงเพิ่ม
พยายามอย่าสาว
โอเค
ยิ่งสาวยิ่งไม่จบ เพราะมันคือความลังเลและสงสัยของเรา
ใช่
ถ้าเราไม่สาวเราก็หมดความลังเลสงสัย
อาจารย์คะ ผู้เห็นกับผู้ถูกรู้ มัน
น่ะ
อันเดียวกันหรือเปล่า
เนี่ยมาถามเหมือนไอ้ชัดนี่แหละ
ก็ให้คำถามเดียวไงฟังไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาถามคนอื่น
นี่แหละ ผู้เห็นกับผู้ถูกรู้ ยายแล้วยายรู้อ่ะผู้เห็นคืออะไรผู้ถูกรู้คืออะไรยายสาวไปเรื่อยๆยายฉลาดขึ้นไหม
ไม่
มันทำให้ยายมีสติขึ้นมากไหม ทำให้ยายมีสติขึ้นไหม
มันไม่ใช่ค่ะ มันมันตัวเดียวกันหรือเปล่าคะ
ถ้าอาจารย์ตอบไปเนี่ยยายจะมีสติขึ้นไหมถ้าอาจารย์ตอบปุ๊บสติยายตุ้มเข้ามาเลยไหม ใช่ไหม
อยากรู้เฉย
ความอยาก
ก็นั่นไงถ้ายายไม่มีความอยากยายจะปฏิบัติไปได้เร็ว ถ้ายายมีความอยาก ถามทุกเรื่องอยากรู้ทุกเรื่องเสาะแสะในเรื่องที่ไม่สมควรเสาะแสะเราแค่รู้อารมณ์ของเราเราก็เห็นอารมณ์ของเราก็จบแล้วเราไม่ต้องไปถามว่าผู้รู้อ่ะมันมีผู้ถูกรู้เอาแล้วผู้ถูกรู้มันมีใครไปรู้อีกล่ะ
ใช่
อ่ะ
ผมเคยถามเล่น
แล้วไอ้ใครที่ไปรู้ผู้ถูกรู้อีกล่ะแล้วใครจะไปรู้ผู้ถูกรู้อีกล่ะแล้วทำไมมันมีผู้ถูกรู้แล้วมันมีผู้ถูกรู้อยู่เรื่อยเลยผู้ถูกรู้ไม่จบ
ๆใช่
เนี่ยมันคือความลังเลสงสัย
อืม
แล้วเรารู้ไปแล้วเราได้ปัญญาเพิ่มไหมล่ะ
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้แล้วเราจะรู้ไปทำไม พอเรารู้ว่าอ้าว นี่ผู้รู้นะ อ้าวแล้วใครใครมารู้ผู้รู้ล่ะอ้าวแล้วใครถูกรู้ล่ะ อ้าวมันมีคนมาถูกรู้อีกทีนึงอ้าวไอ้นี่ก็ถูกไอ้นี่รู้อีกไอ้นี่ไอ้นี่ก็ถูกไอ้นี่รู้อีกมันก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย แล้วเราฉลาดขึ้นตรงไหนอะเราจะบรรลุธรรมได้ไหมล่ะ เรามัวไปวุ่นวายกับผู้รู้กับผู้ถูกรู้อยู่อย่างเงี้ย
แสดงว่าต้องวางลูกเดียวสิคะ
อะไรนะ
แสดงว่าต้องวาง
วางลูกเดียว
วาง
เราไม่ต้องเสือก เราไม่ต้องเสือกว่าใครจะรู้ใครจะพูดถูกรู้เรารู้แต่ว่าที่อาจารย์สอนคือ ทุกอย่างมันมีธาตุรู้ไปรู้ของมัน ไอ้ผู้ไอ้ผู้รู้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะ ไอ้ผู้รู้อ่า ไอ้ผู้รู้อยู่นี่นะเนี่ยเรารู้ว่ามันมีอยู่นี่นะ แล้วใครถูกรู้อ่ะ เอาคิดอีกแล้วเห็นไหม เอาพอมีคนถูกรู้เอาแล้วใครไปรู้ไอ้ตัวถูกรู้อีกล่ะ
เออ
เห็นไหม ใครไปรู้ตัวถูกรู้ เห็นไหมว่าเราต้องอยู่กับหมวดความคิดไหม
ใช่
เราไปอยู่แต่กับหมวดความคิดเพราะเราไปสงสัยว่าใครคือผู้ใครคือผู้รู้แล้วใครคือผู้ถูกรู้ เราไปมัวสงสัยเรื่องพวกนั้นเรากลายเป็นว่าเราไม่มีสติเลย ปัญหามันจบลงได้แค่ว่าเรารู้เราเข้าใจเราไม่ต้องไปสนใจว่าใครคือผู้รู้ใครคือผู้ถูกรู้ ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น ถ้ามัวแต่ไปวุ่นวายตรงนั้นเราเราจะไม่มีสติไม่มีปัญญาไปคิดเรื่องอื่นละเพราะเราสนใจว่าใครรู้วะเอาแล้วใครคือผู้ถูกรู้แล้วใครถูกรู้วะแล้วใครเป็นผู้ถูกรู้เอาแล้วใครรู้อ่ะ ไม่มีประโยชน์
เข้าใจแล้วค่ะ
มันเป็นอุปสรรคขวางกั้น เสียเวลาด้วย รู้เห็นเข้าใจจบ